พามาเบิ่งสวนพี่น้อง สวนก็สวนในกรุงเทพฯดอก ปลูกพอได้กิน พอได้กินในกรุงเทพฯ ที่เพิ่น ที่เช่าเพิ่น โหระพา ผักไท โหระพา ผักไท บักพริก บักพริกขี้หนู ที่บ่หลาย ที่เช่าเพิ่นในกรุงเทพฯ อันนี้ก็เป็นต้นแคพี่น้อง พอได้เก็บยอดมันกิน อึ มดกัด อึ ตะไคร้ อันนี้ขี้เหร่นาง ขี้เหร่นางนี่ก็เอามาแต่บ้านเด้ มาแต่บ้านนอกบ้านเฮา เอามาแต่อุบล อยู่อุบล ผมเป็นคนอุบล นี่บักแข้ง ต้นบักแข้ง อันนี้ดอกพุดดอกนี้ ต้นดอกพุด เอามาแต่บ้านเฮา อันนั้นฟ้าทะลายโจรตอนโควิดดังๆ ย้านตายแฮง เลยเอามาปลูกไว้ เดี๋ยวนี้ฮอดบ่มีไผเบิ่ง แต่กี้ญาติกันว่าซั่น โอ้ จักมันเป็นจั่งใดดอก อันนี้กระชาย กระชายดำ กระชายป่า เพิ่นเอามาแต่จังหวัดน่าน เพิ่นเอามาให้อยู่น่าน อันนี้เป็นว่าน ว่านพ่อเฒ่าเอามาให้แต่ลาว ว่านขับนิ่ว ดีแฮงพี่น้อง ผมตอนนั้นเป็นนิ่ว กินดีแฮงหลาย สองหม้อเกลี้ยงกึก นิ่วในไต นิ่วในหลอดไต ครับ คันไผอยากได้ก็ติดต่อมา นี่ แค่เหง้าเดียว เอาเหง้าปลูกไปเก็บไว้หน่อยเดียวมันก็ขึ้นมา แผ่ดีคัก หอม ต้มนี่หอมคัก กินหม้อสองหม้อก็หลุดเบิดนิ่ว ครับ